ว่าเขาส่งเสร็จแล้วสถานะลูกค้าได้รับเรียบร้อยแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะได้จ้ะ
อ่าเจ๊ลองไปใช้ตรงนี้ดูนะคะมันสะดวกแล้วก็ถูกๆด้วย
ได้จ้า
อ่าเจ๊โทรมาแค่นี้ค่ะว่าเออพอดีมีอะไรก็บอกลาดาได้นะแค่
ได้ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ เมื่อคืนไปกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำใช่ไหม แล้วเหลือแล้วกลับบ้าน แล้วก็ เมื่อมันดึกแล้วกินเยอะแล้วเดี๋ยวเราจะปวดท้อง เราก็เลยมาเอาเส้นหมี่ใส่ เอาเทียมเจียวใส่ของพี่นก บัวดอกไม้ปัง กระเทียมเจียวเส้นหมี่พริกป่นก็ของพี่นก มิน่าร้านนี้มันขายดี ไลน์แมนไปซื้อเต็มเลยเพราะอะไรรู้ป่ะ มันขายถูก ขายถูกมากเลย แล้วอร่อยเยอะ ทำกินก๋วยเตี๋ยว เมื่อวานเนี่ยปวดท้องเพราะว่า เขากาแฟมาให้ชิม แม่ของเจ้าของโรงพิมพ์เขาจะทำขาย แล้วแม่ก็แม่ก็แบบชิมให้เขาไงเลยปวดท้องเนี่ยไม่กล้าบอกเขานะกลัวเขาเสียใจ ปวดท้องโหเมื่อวานปวดตั้งแต่เที่ยง จนถึง ทุ่มหนึ่งถึงจะหายปวด ไม่ให้มันเป็นกาแฟลดความอ้วน เขาผสม ผสมยาลดความอ้วนไง ไปกดประสาทเราให้เราแบบ ไม่หิวกินอะไรไม่ลงไงแต่ว่า ปกติกินของแม่ตั๊กก่อนกนกมันไม่ปวดท้องนะแต่ของเจ้านี้กินแล้วมันปวดท้องอ่ะ เมื่อคืนหมอสุนินให้ไปอัดเพลง ไม่มันไม่เผ็ดมันกินไม่ลงอ่ะ ข้าวเช้า อย่าไปเอ่ยชื่อแบรนด์เขาเดี๋ยวเขาเสียชื่อเสียงก็อุตส่าห์ เอามาให้เราชิม เกี๊ยวอร่อยมากเกี๊ยวอ้วน หมูสับเขาไม่เหม็น เหงื่อ ลูกน้องโง่ ไม่กล้าใช้มันทำอะไรใช้มันไปอุ่นข้าวมันจะอุ่นจนเป็นก้อนหิน ลูกน้องฉันมีแต่โง่ๆ ใช้แล้วปวดหัว เกี๊ยวอ้วนเกี๊ยวอวบอร่อยมาก หมูข้างในเขาสุกด้วย มันอยากให้ไปนึ่งก่อนแล้วก็ไปทอด ไม่งั้นมันไม่สุกอย่างนี้หรอก พอนึ่งเสร็จแล้วค่อยไปทอด โอ้ย อันนี้หมูเด้งหมูเด้ง โอ้ย เผ็ด เผ็ดค่ะ โอ้ยเผ็ดมาก หมูเด้งค่ะ เขาบอกร้านไหนเขาอยากกินไม่บอก มันไม่ได้กินฟรี เรื่องอะไรไปทำให้มันรวย มันไม่ได้จ้างเรารีวิว ไปกินยังเสียตังค์เลย ชิ จิราพรสวัสดีจ้ะจิราพร ไม่ใช่แมลงวันเป็นในนั่นน่ะ กระเทียมเจียวกับพริกป่น อืมเผ็ด แต่เส้นมันแข็งไปหน่อยเขาเลยกินไม่ได้ไง เขาเลยกินแต่เกี๊ยว เดี๋ยวบ่ายสองให้ลูกจ้างไปอุ่นอีกทีหนึ่ง ไม่ค่อยอยากใช้มันหรอกใช้มันแล้วปวดหัวมันโง่ วันนั้นให้ไปอุ่นก็อุ่นจนแบบกูแดกไม่ได้แล้วข้าวเป็นก้อนหิน อาชันผัดพริกขิงพี่นกเอามาให้อ่ะแต่ฉันกินไปสองรอบแล้วก็เหลือประมาณร้อยหนึ่งอ่ะ มันอุ่นจนเป็นก้อนหินเลยไหม้เลยอ่ะโอ้โหเหี้ยมากๆลูกจ้างฉัน สำลัก กล่องสุ่มขายดีมากขายได้สองพันกล่อง มีแต่คน happy บอกว่าคุ้มค่า ที่ที่ว่ากรจะสั่งก็โอนเงินมาเลย บี ยู ดับเบิลยู บอกว่าแม่หมอมีกูไม่เคยไปตรวจเลยค่ะตรวจทำไม ตรวจแล้วเครียด ไม่ตรวจตรวจแล้วมันเครียด อันนี้ตาบวมๆตาแม่บวมๆ ตาบวม ของสุ่มยังขายอยู่นะคะสั่งได้ค่ะ แอล สามร้อย แอล สามร้อย โอนเงินมาเลยค่ะ โอนเงินมาเลยค่ะโอนเงินมาเลยค่ะ นี่ค่ะเบอร์บัญชีค่ะ นะนี่ก็แคปหน้าจอแคปหน้าจอแคปหน้าจอกสิกรไทยเลขที่บัญชีศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง แปด ศูนย์ชื่อบัญชีลีนาจังจันจาโอและกรุณาส่งสลิปมาที่ ไลน์ แอท ลีน่า ดอท แกง ไลน์ คิว อาร์ โค้ด แคปหน้าจอแคปหน้าจอแคปหน้าจอจ้า นี่นะคะ สบู่ลีน่าจังสบู่ลีน่าจังก้อนละห้าสิบบาทห้าสิบห้ากรัมค่ะ ค่าส่งหนึ่งร้อยบาทยี่สิบก้อน หนึ่งพัน ค่าส่งฟรีค่ะคนที่ต้องการเป็นตัวแทนจำหน่ายหนึ่งร้อยก้อน สามพัน บาทค่าส่งห้าร้อยแต่ถ้าคุณผู้ชมมารับเองก็ไม่ต้องเสียค่าส่งนะคะ ทักไลน์มาเลยค่ะ แอท ลีน่า ดอท แกง แอท ลีน่า ดอท แกง แอท ลีน่า ดอท แกง ใช้แล้วนะคะน่าจะใสเหมือนตูดเด็กค่ะล้างหน้าหน้าก็ใสเหมือนตูดเด็กลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะล้างนมนมก็เด้งล้างจักแร้กลิ่นเต่าหายหมดนะคะล้างจิมิจิมิก็หอมผัวเยทั้งคืนค่ะล้างตูดตูดก็เด้งผัวเยเอามันค่ะ ล้างโคยโคยก็เรืองแสงนะคะล้างส้นตีนส้นตีนก็หายเหม็นค่ะก้อนหนึ่งใช้ได้ตั้งแต่หน้าจุดตีนค่ะ ก้อนละห้าสิบบาทห้าสิบห้ากรัมนะคะ ล็อตแรกสี่วันขายไปแล้วหนึ่งล้านก้อนล็อตแรกสี่วันขายไปแล้วหนึ่งล้านก้อนนะคะ รับสมัครตัวแทนจำหน่ายรับสมัครตัวแทนจำหน่ายค่ะตอนนี้กำลังล็อตสองล็อตสองล็อตแรกล้านก้อนขายสี่วันหมดล็อตแรกล้านก้อนเสียขายสี่วันหมด หอมมากค่ะใช้ดี